สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้มงคลที่มีชื่อว่าเล็บครุฑลังกาค่ะเพื่อนๆต้นเล็บครุฑเนี่ยนะคะมีหลายประเภทนะคะต้นนี้มีชื่อว่าต้นเล็บครุฑลังกาค่ะลักษณะใบของเขานะคะจะโดดเด่นมากเลยค่ะเป็นทรงกลมนะคะแล้วก็มีก้านใบเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะบนใบผิวใบจะมันเข้มเลยนะคะขอบใบจะโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะหยักโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะถ้าเกิดสมบูรณ์มากๆเนี่ยค่ะความกว้างของใบเขาเนี่ยอาจจะใหญ่ได้ถึงสิบนิ้วเลยนะคะนิยมเอามาใช้แทนถ้วยโฟมแล้วก็ตกแต่งจานค่ะเพื่อนๆนี่นะคะชื่อก็เป็นมงคลนะคะเชื่อว่าถ้าใครปลูกไว้เนี่ยจะเสริมเรื่องของโชคลาภแล้วก็บารมีค่ะเพื่อนๆที่สำคัญปลูกง่ายไม่ยากนะคะเป็นไม้พุ่มนะคะยิ่งตัดยิ่งแตกก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยงามค่ะลองหามาปลูกนะคะเล็บครุฑลังกาค่ะสวยโดดเด่นมีเสน่ห์และมีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ